สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าร่วมขบวนแห่งานบุญ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร จะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปธุระหลายแห่งจนแทบไม่มีโอกาสหยุดพัก คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ มีเหตุวิกฤตเกิดเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น จะมีโชคจากเพศตรงข้าม เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดีจะทำตัวห่างเหิน ด้านการงาน การงานของท่านจะวิ่งเข้ามาหาถึงที่ถึงบ้านเลยทีเดียว จะประสบความสำเร็จในกิจการงานอย่างดี มีความมั่นใจในอาชีพขึ้น ถ้าเป็นข้าราชการ จะได้ตำแหน่งที่เด่นใหญ่โตขึ้นในเดือนนี้ ถ้าค้าขายก็จะสบช่องทำกำไรได้งดงาม แต่ท่านอย่าประมาทในการทำงาน ต้องระวังเหตุการณ์ประเภทที่ไม่นึกไม่ฝันมาบั่นทอนโอกาสนี้ แต่ก็ยังนับว่าอยู่ในเกณฑ์บวกมากกว่าลบ เพียงแต่ได้ผลดีจากดวงดาว ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นเอง ด้านการเงินนับว่าการเงินของท่านในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ประสบผลดี มีลาภผลพอใช้ถึงดีมาก การลงทุนหุ้นส่วนเป็นผลกำไรอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ควรเสี่ยงเรื่องการพนันขันต่อ ขอให้ระวังการลงลายเซ็นในทุกเรื่อง หากจำเป็นขอให้ตรวจดูทีได้ทีเสียให้รอบคอบ ผลประโยชน์ที่ดีของท่านก็คือผลประโยชน์ผลงอกงามของอาชีพ และธุรกิจการงานที่ท่านประกอบอยู่ ด้านสุขภาพและข้อควรระวัง การเดินทางอาจติดอุปสรรค อาจเกิดจากภัยธรรมชาติ เงินที่คาดว่าจะได้อาจล่าช้า ขอให้ระวังอันตรายจากสัตว์เลี้ยง ระวังอุบัติเหตุจะเกิดกับใบหน้า ระวังระบบหายใจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ